สวัสดีครับวันนี้จะพาไปดูการทาบยอดมะม่วงแบบไม่ตัดยอดนะครับผมนี่ครับ เราก็สามารถนำตอมาทาบได้เลยครับผมแล้วก็กรีดตรงข้างล่างนะครับนี่ครับ นี่ครับ กรีดแล้วก็เอายอดของมะม่วงครับยอดอ่อนนะครับ มาทาบเข้าไปได้เลยครับแล้วก็มัดเทปให้แน่นนะครับพันเทปให้แน่นเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับเดี๋ยวมันจะเน่านะครับนี่ครับ ยอดที่เราตัดมาก็จะมี ยอดเล็กๆที่พร้อมจะงอกมานะครับประมาณยอด2ยอดนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะทาบ อย่างนี้ก็จะประมาณ20กว่าวันนะครับก็จะ แตกใบออกมานี่ครับนี่ครับ มันจะแตกออกยอดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นรอยเฉือนไหมครับ เฉือนเข้าไปถึงเนื้อเลยนะครับผม แล้วก็ทาบเข้าไปแล้วก็มัดให้แน่นเลยนะครับ มัดด้วยเทปครับนี่ครับเทปยืดนะครับนี่ นี่ครับ10กว่าวันนะครับ10กว่าวันก็จะเริ่มงอกแล้วครับ ถ้าให้ดีก็ให้มันแตกยอดออกมาเลยครับยอดมันก็จะดันตัวเทปออกมานะครับแล้วเราค่อยแกะออกมานะครับตอนนั้นคือติดแล้วนะครับ ประมาณ20กว่าวันนะครับ ตีสัก1เดือนนะครับผมนี่ครับ แบบไม่ต้องตัดยอดเลยนะครับผมไม่ต้องเสียบยอดนะครับนี่ครับ ได้ผลดีครับผม นี่ครับลองเอาไปทำดูนะครับผม นี่ครับ วิธีนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผม มันก็จะมียอดที่เสีย ยอดที่เน่านะครับก็มีเหมือนกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม